สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า ทั้งใกล้ทั้งไกล ทั้งต่างประเทศ สปป.ลาว เมืองไทยเฮาเด้อจ้า ได้หยังกินแลงน้อพี่น้องทางบ้านเฮา ทางพี้ก็ได้หยังกินบุ หลานกำลังพากันเฮ็ด เฮ็ดหยังกินอีบ เฮ็ดหยังกิน หมูหรือหยังมื้อนี้
แกงหัวหมู
เด้ เมนูหัวหมู <laughs> ซอยหัวหมูจุ มาเด้อจ้า มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกัน บรรยากาศยามมื้อแลง ทางนี้ก็ไปเฮ็ดงานมา
เสียลงไหม
เสียลงไหม ซื้อมาให้แม่ติ ซื้อเอาเอง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งดู ซื้อเสื้อมานำว่าซั่น ให้เจริญเจริญเด้อ อีหล่า ให้ฮั่งมีสีสุข
ยายใส่กระเทียมเจ้าบ่มีติ
มี ห้อยอยู่ล้อกระติกน้ำ วางอยู่ล้อกระติกข้าวหั้นเด้อ อยู่โต๊ะพุ้นน่ะ ร่ำรวย ฮั่งมีสีสุขลูก ขอให้มีกินเหลือกินเหลือใช้ ยกอย่าให้ลง กินอย่าให้หมด ให้ร่ำให้รวย มีเงินหมื่นเงินแสนเงินร้อยล้านพันล้านเด้อลูก ซื้อเสื้อมาให้แม่เบิ่งดูพี่น้อง งามบ่ ซื้อเสื้อมาฝากแม่ <laughs> ดีแต่ว่าลูก โอ้ ยายได้เสื้อใหม่พี่น้องเอ้ย ลายงามซ้ำ และบรรยากาศหม่องอยู่ห้องเช่าพี่น้องเอ้ย ทางพุ้นกะห้องเช่า น้องชาย น้องไผ่กำลังเฮ็ดกินอยู่ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจ้า ห้องเช่ายายต่อมอยู่จ้าพี่น้อง เมนูหยังบุไปเบิ่งกัน ยายมักสะแม่
เสื้อผ้าร้านนี้งาม แล้วก็ผ้าดีพร้อม
เจริญเจริญเด้อลูกเอ้ย
งามสะแม่ เนี่ย เราใส่แขน
มาสิลองเบิ่ง
ไหนว่าเอาแดงกับเหลืองไปใส่อันไหนมืดกว่ากัน แดงมืดกว่าแล้วเย็บ
ทีนี้ขัดผิวเต คนดำก็อยากขาวนำเพิ่นเด้อเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่แหละหม่องอยู่หม่องเซาจ้าพี่น้อง แบบบ้านๆ เซา หม่องอยู่หม่องเซาก็ได้ เซาเพิ่นอยู่ดอกจ้า อยู่ในซอยสุดซอยเลย เซาแพงหลายก็บ่มีเงิน มีอยู่มันหน่อยเนาะพี่น้อง เอามาค้ามาขาย ไปเบิ่งบรรยากาศยามแลง แนวกินอันมาหันแล้วอยู่ ความหัวหมูติ ตำบักกอนำ แต่ยายสิไปปอกบักกอตำ ไปเบิ่งบรรยากาศซื่อๆ ดอกจ้าพี่น้อง การอยู่การกิน อยู่แบบบ้านๆ เฮา มันมีแกงหน่อไม้นำตั๊วเนี่ย แกงหน่อไม้ มาเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน ข้าวแลง ข้าวแลง แกงหน่อไม้เด้อ อันนี้ยายซอยมื้อเช้าตัวนี้ ซอยจ้า ต้มบ่ได้ใส่ซีอิ๊วใส่หยัง ต้มใส่รสดีซื่อๆ กินกับข้าวเจ้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า มาเด้อ ผัดใส่หมู ใส่บักเขือ ไร่หลอบ ไร่น้อย ไร่บ่กว้าง ข้าวเจ้ามื้อนี้จ้ะพี่น้อง ข้าวเจ้าจ้ะ มาเด้อจ้า มาเด้อ คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ เตรียมกินกันบัดนี้พี่น้อง ไปแล้วจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ให้เบิ่งกับข้าวแลงซื่อๆ ดอกจ้าพี่น้อง